อยากให้คุณทุกคนลองนึกภาพ ถ้าคุณสามารถสร้างอะไรก็ได้ที่คุณต้องการในชีวิต โดยเพียงแค่นึกถึงมันเป็นเวลา 17 วินาที คุณว่ามันน่าสนไหม อับราฮัมฮิกพูดไว้ว่ากฎ 17 วินาทีนั้นมีผลต่อแรงสั่นสะเทือนของกฎแรงดึงดูด และมันจะเริ่มกระบวนการสร้างเมื่อความคิดใดความคิดหนึ่งเกิดขึ้นเป็นเวลา 17 วินาที นั่นหมายความว่าหากเราคิดถึงอะไรก็ตาม และจดจ่ออยู่กับมันได้นานพอถึง 17 วินาที มันก็จะเกิดขึ้นจริง ยิ่งนานเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งเร็วขึ้น แล้วมันเป็นเรื่องจริง เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ชีวิตของเราวุ่นวายโดยไม่ทันได้สังเกต สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณล้วนเป็นผลมาจากการที่คุณคิดถึงมันซ้ำๆ เชื่อว่าคุณทุกคนคงเคยมีประสบการณ์ที่ว่าอะไรก็ตามที่คุณนึกถึงมันได้เกิดขึ้น โดยที่คุณอาจจะคิดว่ามันแค่บังเอิญ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ แต่มันเกิดขึ้นจากการนึกคิดในอดีตของเราไม่ว่าจะตั้งใจหรือโดยไม่ตั้งใจก็ตาม และปัญหาของคนจำนวนไม่น้อย ก็มักจะใช้เวลาอยู่กับความคิดในอดีต ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ หรือความทรงจำต่างๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี แถมยังใช้เวลากับมันเกิน 17 วินาที นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชีวิตของคนเหล่านั้นถึงไม่ไปไหน อันที่จริงแล้วมันก็เดินไปเรื่อยๆตามธรรมชาติของมันนั่นแหละ แต่ว่าเขาเหล่านั้นไม่ยอมที่จะเปลี่ยนมัน มันจึงเกิดขึ้นในแบบเดิมๆ หรือให้ความรู้สึกที่เหมือนเดิม เมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้ว อย่าปล่อยให้ความคิดแย่ๆอยู่กับเรานานเกิน 17 วินาที รู้ตัวเมื่อไหร่ให้คุณตัดออกทันที และหันไปนึกเรื่องอื่นแทน ถ้าคุณอยากที่จะเนรมิตชีวิตใหม่ให้ลองใช้วิธีนี้ ทุกเช้าตอนที่คุณตื่นขึ้นมาในขณะที่ยังไม่มีขยะความคิดใดๆในหัวของคุณ ให้คุณนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการอะไรก็ได้ ขอแค่เป็นความต้องการของตัวคุณเองจริงๆ จากนั้นให้คุณจดจ่ออยู่กับมันเป็นเวลา 17 วินาทีหรือนานกว่านั้นหากคุณทำได้ โดยไม่ขาดตอน ถ้าหากในระหว่างนั้นมีอะไรแวบเข้ามาในหัว ถือว่ายังไม่ได้ให้คุณเริ่มใหม่ หรือหากใครยังนึกถึงสิ่งที่ต้องการไม่ออก ก็ให้คุณนั่งท่าสบายๆและนับ 1 ถึง 17 ในใจต่อเนื่อง และถ้าเผลอคิดเรื่องอื่นให้เริ่มใหม่ ให้คุณฝึกแบบนี้ไปก่อน ถ้าจดจ่อได้มากพอแล้วนานพอแล้วให้คุณนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ และมีข้อแม้ว่าคุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเผลอแวบไปเรื่องอื่น ให้คุณเริ่มใหม่ เพราะ 17 วินาทีนั้นจะต้องเป็น 17 วินาทีเพียวๆ โดยไม่มีอะไรมาแทรก และถ้าคุณทำได้ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ขอทุกคนจงโชคดี ตีน่า สวัสดีค่ะ